สัญญาคู่ฝันตลอดใจสิบเจ็ดปแล้วรัสอทีอทเคียวคู่กันมาตลอดรังแล้วนักแกวตานี่สัญญา หาใจนยได้นใจที่จร ขอตัวแม่ชายนะครับน้องปูน้องวิวนะฮะใจไายกับสิ่งที่ดาวคอยตือนเตือนขุนนี่น้องปูคอย ยังชูช่อเขียวมอคอยพี่คนเดียวเห็นเพื่ดวงเสี้ยวมันเขียวคอยเกี่ยวจาง ได้พี่นี่มันเราเนี่ยนะเท่กี่โกันเลยพี่กับน้องร้าวเลยเป็นไง เนนะช่ชอบไหมชอบไหมหรือเปล่าวัดศิลป์ <c oughs> ขาลาม <c oughs> ยุดยาบางไซเล่นเรื่องวิญญาณแม่เรนูกับกับกับมันมาก <c oughs> วันน, <c oughs> น,นี้วันนี้ตลกทั้งวันเลยกล่อมก่อม้คืน <c oughs> น้องวิวสุพิธานะครับตอนรับทายผู้ชมทุกานนะรับเปิดเป็นพัธนิดาปารบตี้เป็นคู่ม่โอรถเจ็ดท็อปไม่เคยน่าอยากันมก่อน